ทำไมคนไทยถึงเรียก hypnosis ว่า การสะกดจิต ทำไมจิตถึงต้องถูกสะกด ที่จริงแล้วมันน่ากลัวไหม คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ คือคนไทยเราเนี่ย เรียกเทคนิคการทำ hypnosis ว่าการสะกดจิต มาตั้งแต่สมัยนมนานมาแล้ว พูดกันตรงๆนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครเป็นคนคิดสร้างสรรค์ เรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าการสะกดจิตเป็นคนแรก แต่สุดท้ายแล้วมันก็ถูกเรียกแบบนี้ต่อๆกันเรื่อยมา พอเราเรียก hypnosis ว่าการสะกดจิตแล้ว มันก็เลยดูน่ากลัวขึ้นมาในทันที ฟังแล้วเหมือนเป็นเรื่องลี้ลับ เป็นเรื่องไสยศาสตร์ พลังจิต ที่สามารถที่จะบังคับคนให้ทำอะไรก็ได้ แบบนั้นเสียไป สมัยก่อนก็เลยมีอาจารย์ที่สอนวิชาสะกดจิต พยายามรณรงค์ให้เลิกเรียก hypnosis ว่าการสะกดจิต และให้เปลี่ยนไปเรียกคำว่าการสั่งจิตแทน จะได้ฟังแล้วดูน่ากลัวน้อยลงหน่อย แต่ก็นั่นแหละค่ะ สุดท้ายเราก็ยังคงเคยชินที่จะเรียก hypnosis ว่าการสะกดจิตอยู่ดี ที่จริงแล้วคำว่าสะกดนั้นในบางบริบทเราก็หมายถึงการทำให้หลับ หรือว่าการทำให้สงบลง เช่น ถ้าบอกว่าหมอผีทำพิธีสะกดวิญญาณ ก็หมายถึงหมอผีคนนั้นกำลังทำให้ผีที่เป็นเป้าหมายของเขาหลับลงหรือสงบลง หรืออย่างในวรรณคดีรามเกียรติ์ ก็มีตอนที่มายาราบสะกดทัพ ก็คือแม่ทัพของฝ่ายยักษ์ที่ชื่อมายาราบ ใช้ฤทธิเดชของตนทำให้กองทัพของพระรามหลับลงยกกองทัพนั่นเอง ทีนี้เรากลับมาเรื่องที่ว่า แล้วทำไมถึงเรียก hypnosis ว่าเป็นการสะกดจิตล่ะ อธิบายง่ายๆนะคะว่า ลองถ้าใครได้ตั้งใจฟังเสียง hypnosis แล้ว ก็มักจะเป็นอันเคลิ้มจนเผลองีบหลับลงไปแทบจะทุกครั้ง คำถามสำคัญสำหรับตอนนี้ก็คือ แล้วการเคลิ้มหลับมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับการทำ hypnosis การจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ เราจำเป็นที่จะต้องย้อนกลับไปกล่าวถึงสภาวะที่เรียกว่าห้วงภวังค์หรือว่า trance กันเสียก่อนนะคะ ถ้าเราไปเปิดพจนานุกรมหาคำว่า trance เราก็จะพบความหมายไว้ว่า เป็นความมึนงง หรือความรู้สึกเคลิบเคลิ้ม ซึ่ง trance หรือห้วงภวังค์นี้เอง ที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งของกระบวนการ hypnosis ในทางเทคนิค เราอาจจะให้นิยามของ trance ง่ายๆว่า เป็นการลดระดับการทำงานลงของคลื่นสมอง ยิ่งดิ่งลงภวังค์ลึกได้มากเท่าไหร่ นั่นก็หมายถึงว่า สมองกำลังลดระดับความถี่ของการทำงานลงไปเท่านั้น ตรงนี้ฟังแล้วอาจจะน่าตกใจนะคะ แต่ที่จริงแล้ว มันก็คือกลไกเดียวกับที่เราใช้ในการนอนหลับนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ยิ่งเราจมลงสู่ภวังค์ลึกได้มากเท่าไหร่ เราก็กำลังเข้าใกล้สภาวะการนอนหลับที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น นักสะกดจิต คือนักสร้างภวังค์ค่ะ พวกเราพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อดึงสภาวะของผู้รับให้เข้าสู่ห้วงภวังค์ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุผลง่ายๆ แต่สำคัญนะคะ ก็คือว่า ภวังค์ยิ่งลึก สมองยิ่งลดการทำงาน แรงต้านในการรับข้อมูลของสมอง ก็ยิ่งลดน้อยถอยลงไป สิ่งต่างๆ ที่กำลังรับรู้ในขณะที่จิตอยู่ในห้วงภวังค์ มันจึงมีแนวโน้มสูงมาก ที่จะลัดตัดตรงเข้าไปยังการรับรู้ของจิตใต้สำนึก โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการกรองของจิตสำนึกก่อน เหมือนกับการรับรู้รับฟังในสภาวะปกติทั่วไป มันจึงเป็นเหตุในตัวของมันเอง ว่าเหตุใดจึงเกิดความรู้สึกเคลิ้มหลับแทบจะทุกครั้งในกระบวนการ hypnosis คนไทยสมัยก่อนคนสังเกตเห็นพฤติกรรมเหล่านี้แหละ พวกเขาคงจะเห็นว่า ฟังกันทีไรก็เคลิ้มหลับลงไปทุกที หาคนทนฟังจนจบแบบตื่นๆแทบจะได้ยาก พวกเขาก็เลยเรียก hypnosis ว่าการสะกดจิต ก็คือสะกดจิตคนฟังให้หลับลงเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากทั้งนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ คราวหน้าจะนำเรื่องราวดีๆอื่นๆมาฝากอีกค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ